สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้สูทุกคนพี่น้อง <laughs> วันนี้ไปเป็นตากอกมันมีเลี้ยงโง่นี่ <laughs> จะกัดหัวบ่ได้
ในเรื่องสีอันนี้แหละสิเป็นวินแหละพี่น้อง
พี่น้องวันนี้สิไปหลินพี่น้อง เห็นไหนไหมอยากหัวอยากหัว
ดินใจ
ไปลินเสีย
ดีว่าสิบ่เว้าได้นี่นะ
อ่ะ
สิไปอันพาสดีไปเลาะแคมของพี่น้อง
เพิ่นสิไปหาผู้บ่าวพังไทยพี่น้อง
ไปเรื่อยๆนะคะหัวไทยไปตลอด
สักอ่อนอยากไปหล่อให้มาหาว่าฟ้าดีไปพี่น้องหนาวอยากอ่ะ
เพิ่นกินหอนแห้งนะพี่น้องเอาเพิ่นแน่
พี่น้องผู้บ่าวภาคไทย เออ
เพราะว่าเพิ่นสิไปกินปิ้งจีนนะพี่น้องเพิ่นได้ส่วนดีมไปหาเพิ่นสิเป็นคนจ่ายเด้อบ่แม่นดีมนะ
อ่า หมายละพันกีบกระจายกระจาย
ก็ให้ดีมพาไปนะพี่น้องก็เลยสิไปหาแฟนว่าอยากดีมน่ะอยากไปเนี่ย
พอแล้ว
เสื้อสีแดงกับสีขาว
ใส่หมวกกันน็อกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ให้ออดหรือดีมครับนะ ดีมขึ้นกระโดดเถอะว่า กระโดดโยก ไปได้เดียวเลย
เราก็เดียวเนี่ย
เรียนให้อย่างนี้มา เรียน ทุ่งนา ข้าวหัวคือร้ายเหรอวะ
น้อง บ่มีไก่แล้วเรา
สเปน ฝั่งมุกดาหาร
ตำทะเลบอกเอาบ่
ฮะ
ตำทะเล เอาตำทะเลคงหนึ่ง
ฮะ
บอ ป่นก็ได้
อ่ะ วนกัน มา โคคาราตำทะเล ฮะโคคาราตำทะเล
ตำทะเลคงเท่าไหร่ สามสิบ หกสามสิบ
เอาเพียงแนวแก้ม ตำทะเล ตำแม่น้ำคลองไม่อยู่ <laughs> ตำแม่น้ำคลองมัน
แม่
ได้เอาอันนี้
ไม่เดี๋ยว ถ้าเราอยากไหมมา
เอาใส่ เราอย่างแล้วถอดที่ก่อน ถอดฮอทดอก
ถอดว่าใส่ลูก ร่วมเลยบ่
หึ
เฮ็ดร่วมเลยบ่ถอดมา
ได้เหลือกอะไรอ่อน ไม่ได้ได้แมน
มีใหม่สองพันใหม่ละพันแม่จับไปแล้วอันพันหนึ่งเบิ่งนี่ฮะ นี่ก็พันหนึ่งนี่นี่ อัน อันนี้ อันนี้สองสอง จัดประทันแล้ว
มันเอื้อเอาฮอทดอก
อันนี้ก็พัน
ฮอทดอกสีเหลือง
ที่เรื่องอยู่ในนั้นนี่ก็พันอยู่เลย
สีเหลืองไหนได้มีซีดป่ะเลย
ตัวชิดนี่สองพันอยู่เลย
อันน่าซีดเอื้อยนะสองอัน
นี่สองพันจะเลือกเลยแม่จะเบิ่งให้ดอก
เอ้ยเดี๋ยวว่า
นี่สองพัน
อันอาซีดเนี่ย
นี่
นี่ชิดชิดนี่โมเมนต์โมเมนต์อันนี้อันละพันอันนี้ชิดสองพัน
มันบ่ซีดอันนี้ เออสองอันเออ
เอาในสองอันบ่
เออ โอเค
เอาซาบางทีนั่งก็ได้ กินเบิดอยู่บ่นะ
หึ บ่หมดดอกออกอีก
อันนี้ออกเนาะ
อืม ฟรีไวไฟเพื่อนมานั่งกินแล้วฟรีนะ แล้วว่าจะนั่งเฮิงนั่น <laughs> มาได้พี่น้องเขาอยากมาที่แคมคองหานชื่อว่าได้เนาะ หานตำกกคูนแคมคอง ถึกใจซ้ายฟรีฟรีไวไฟ
น้องสร้างเลยเด้อพี่น้อง มาสิกินปิ้งจีนครับ
มันแดด
มันแดดหาหน้าทางนั้นมันแดด
สะอ่อนถึกใจนี่แหละ
พี่ไฟฟ้า
ฟรีไวไฟ
เสื่อมเสื่อม ฟรีได้
ฟรีไวไฟเด้
กินน้ำยังบ่ผู้สาว
เอาน้ำไปละ
เอาเอาน้ำเปล่าเนาะ
เอาบ่
โดย
มีน้ำใช่ไหมคะ
มีแบบมีแต่เป๊ปซี่
ตุกตุกสิบห้าพันถึงน้ำก้อน
เอาน้ำธรรมดาเนาะ น้ำคลองฟังงานกับมุกดาหารเนี่ยพี่น้องมุกดาหารให้ได้แก้มคลองนะ
ตอนที่เราถามไปเด้อพี่น้อง
เป็นหยา เจ้าก็ปลูกพืช
ตามพี่น้อง
กินน้ำก่อน
กินน้ำก่อน
หากินตำสั่งตำทะเลครับบอกถอดลูกชิ้นไปอยู่ที่ห้านตำกกคูนแคมคลองพี่น้องตำทะเลโคกสามสิบลูกชิ้นก็มีไม้ละพันเนาะ
ไม้ละพันไม้สองพันไม้สามพันแล้วแต่แบบ
แล้วแต่ แถม Wi-Fi ฟรีอีกเนาะเด้เหมาะแก่การมานั่งชิลๆกับผู้สาวกับกับแฟนก็ได้เนาะ
คน กาแฟ ดินเนอร์ว่าซ่าน
เนอะเพชรดินแดด
เอาเราก็ต้องมาแบบประมาณห้าโมงหกโมง
อันเด้พี่น้องครูเดชดี <laughs> เนี่ยอ่อนผิวเป็นขาวได้
คนงามนี่นะก็งาม
โอ้โหโอ้โห ก็เดี๋ยว
สีแดงสีประจำตัว
ดิมทนบ่ไหวแล้ว ทนบ่ไหวแล้วเนี่ย
นี่แหละเห็นอ่อนแกะแกะก็อยากแกะนำ
มันหอนเรื่องเหลือง อากาศบ้านพี่น้องเป็นไงพี่น้องบ้านนี้หอนหอนเนาะ
อบเอาแบบ
สีแดงแรงฤทธิ์
อืม อันนี้สีขาวนะ
น้ำดื่ม
รีวิวดูโฆษณาต้องเขาแหละ
วันนี้เป็นพี่เซนเตอร์พี่น้องกินได้เลย อยู่เพื่อนกินอันนี้
อืมด้วยกินโรมา
เดี๋ยวของก็จะมาเห็นนะเดี๋ยวหายเป็นพรีเซนเตอร์ น้ำพรีเซนเตอร์
โอ้ยเหมาะกับการมา ซุ่มแซวกับหมู่กับครอบครัวก็ได้ กับแฟนเนาะ บรรยากาศดีดี
พี่น้องตอนนี้ทอดลูกชิ้นมาแล้วเนาะ หมดไปเงินจานเนี่ยเศร้าสี่พัน <laughs> โอ้ปลาไปตองมาหา
โอ้โห
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็มีผักพี่เนาะ
มีผักเนาะผักสลัด ลูกชิ้นอ่ะสะอ่อน ถาตำอยู่บ่ได้สิกินก่อน
หิว
หิว
อุ้ยฮ้อน
กระเพาะมันยังหอนอยู่
ฮ้อน มือจับบางทีบางทีคือว่าซื้อใหม่อยู่นะ
เมื่อกี้ก็ว่าถือใหม่บัดนี้ใส่มือแล้วพี่น้อง หิวแห้งมาจ้ะ
ฮ้อน
มันยังหอนอยู่เนาะเขาจะถอนมาสดๆเถอะ มันข้างในมันเป็นซีดเลยนะ
อืม มันเด้อ
อืม จีเสนาดีมได้
อืม
เยิ้มเยิ้มพี่น้องซีเยิ้มเยิ้ม เฮ้ยกินเฮ้ยมากินซีด มันยังหอนยังงอมันดีดปาก
โอ้โฟมกันเนาะโอ้ยเย็นเย็นว่ะ
อืม ใครเนี่ยลมมา โอ้ยลวกปากได้ไหมเนาะอืมอืม นี่ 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 บอกว่าอยากกินซีดมันหอนยังว่าอยู่ ตายแล้วอันนี้ ตายแล้วพี่น้องอืม นี่ ว่าอยู่ว่าซีดมันหอนอยู่ ไปแค้วแคมคลองพี่น้อง วังกี้มาแต่ลูกศิษย์มันนี้ตำทะเลมาแล้วพี่น้อง พวกไทยก็อ่อนสามสิบ
หกสามสิบ มันไทยหรือไร
หนึ่งร้อยบาท มีเสียนแก้วนำนี่มาเสียนแก้ว อ่ะมีอ่อนกินด้วยเสียดีกว่า เสือดูเสือดู
เอาเลยบ่
อืม เอาเลยละ
อืม
เอามีอ่อนกินก่อนเนาะเพิ่นหิวเพิ่นหิวแห้ง
เอ้ากำลังสิไปจิบจิบอยู่
เยี่ยมพอดีเพชรตื่มฮะ นี่ล่ะ
แม่ดิมสั่งมาบ่เผ็ดแม่นบ่
เสียดีกว่า
ค่ะพี่น้อง
กุ้งเลยนะจับเลย
มือทูกันง่ายเลย
อืม จะอ่อนสายกิน วิ่งแต่เสียงรถเนี่ยเนาะเพราะว่าอยู่แคมทาง โอ้เอาแครอทมาผัก เอา <laughs> อันนั้นว่ากีบอันน่ะ
มันทูมันใหญ่โพด
อ้าไม่ถูกออกใหม่
อืม นะ มันเด้อพี่น้อง อากาศร้อนตำเผ็ดๆ
อืม หูผ้าหูผ้าแล้ว ลูกชิ้นทอด เมื่อกล่องน้ำลายแตกกันเด้อ เอาพักเสียง อืม
ตามแม่ยายดีมพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นน้ำลายแตกเห็นเพิ่นจับคือน้ำลายอึกๆอยู่
มากินเด้อพี่น้องไม่ได้มากินน้ำกันเด้อมาสุขุสุขคนถ้ามีคือพี่น้อง เอฟ ซี มาสุขคน ดีกินอิ่ม เอฟ ซี ก็ดีใจแล้วอาจารย์ยังบอกว่า น้องดีมกินได้เนี่ยยังจ่อยอยู่ว่าซั่น
อืม กินไปนำเบิ่งวิวไปนำถ้ายามแลงๆกว่านี้แฮ่งสิวิวดีเนาะพี่เนาะ
ชื่นใจบ่
มื้อนี้บ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้องมาเดทกับสาวดีม มาออกเดท
ใครเป็นคนจ่าย
อ้ามื้อนี้มื้อนี้ยอมแม่ยายดีมมื้อหนึ่ง
สอนเป็นคนจ่ายพี่น้อง รู้เป็นคนชวนมา
อืม
ลองมาข้ามเปียกหน่อย ไม่ลงเลยเลย
พี่น้อง
ซีด ซีดเยิ้ม
เป่าในเด้อแล้วว่ามันดาดปากไปมันยายอ่อน
ๆมันเย็นแล้ว
อืม
เอาคือแบบคือมันอยากให้เกลือกค่ะแก
อืมสีเจ็บเยิ้ม
มันต้องแถม
มองมอง
มันมันโดด
อย่านะอย่านะอันนี้ลูกอ่ะ กินนะ เอามือเอามือ เอาลูก นี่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  นี่ก็แม่ เห็นไหมนั่นน่ะ อืม
เดี๋ยวหาปลาไหลหมอง
อืม
เพื่อสบานหาปลา
เพื่อเขาจะพี่น้อง หาปูหาปลาตามลำโขง
เหือเขาจะเอามันเหือเฮา
ส่วนนี้ก็กินสิเมื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิอิ่มละ
ไม่อิ่มหรอกอิ่มละพยายามให้มันเบิดเสียดาย
โยเป็นคนเอาค่ะ เป็นคนจับ เหลืออยู่สามสี่ตอนให้มันเมื่อดอนเด้อเดี๋ยวแต่มักเล่นนะคะ อิ่มนะพี่น้องเนาะ มีอ่อนไปจ่ายเงินเย็นนะจ๊ะ ว่าตอนนี้กำลังเย็นๆเนี่ยจังน้อยพี่น้องสี่โมงป่ายนะเย็นนะ ฮะ
เนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณที่สี่โมงแล้วพี่น้อง กำลังงามเลยสำนี้ ทอดทอดผักปลามั้ง พี่น้องหลังจากมาแต่ เลาะแคมคองเนาะ พี่น้องหลังจากมาแต่เลาะแคมคอง <laughs> อาบน้ำไปได้อาบน้ำเปลี่ยนเสียแล้วเด้อมันร้อนอากาศร้อนแน่นี่พี่น้อง มาก็พอดี ป้าพาเซาครีมไปเลาะตลาดเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ด้วยพี่น้องบ๊ายบาย หลังจากมาแต่เลาะตลาด <laughs> อาบน้ำอาบน้ำเปลี่ยนเสียใส่เสื้อกล้ามแล้วอากาศร้อนแห้งเลย ก็มากับพอดีแวะไปตลาดบันซอก พอดีพาสครีมไปหาเลาะเลยเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเอาเลยเด้อพี่น้องบ๊ายบาย บอกของของค่ะนะ